สุขไหนเล่าจะเท่าได้กินตำบักหุ่งตอน 4 ทุ่มพี่น้องเอ้ย มาจวดๆ นำกันเด้อค่ะ ตำซั่วใส่หัวหอยพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้า กะมื้อนี้เนาะค่ะ นัดกันกับทีมงานแอดมินนะคะ ว่าสิพากันมาแพ็คขนมจีนหญิง เส้นขนมจีนอบแห้งของกินนัวครัวบ้านๆ พี่น้องเอ้ย พากันแพ็คจนตาสวด โพดโพหมากโมหมากแตง ขอให้ปังๆ ทะลุดาวอังคารแบบนี้ตลอดปีตลอดไปเด้อจ้ะ ก่อนอื่นก็มาลวกเส้นข้าวปุ้นก่อนจ้ะ เส้นข้าวปุ้นที่ว่าไปแพ็คนี่ก็นี่แหละจ้ะ เส้นขนมจีนของกินนัวครัวบ้านๆ ของเฮานี่แหละจ้ะ สำหรับลูกค้าใหม่คนใดเนาะค่ะ สนใจอยากสั่งซื้อไปลองเฮ็ดลองต้มกิน แต่ว่าย้านเฮ็ดบ่เป็นนะคะ เฮามีวิธีทำให้อยู่ในหน้าซองแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บอกขั้นตอนวิธีการทำ การต้ม การแช่อย่างละเอียด บ่ยุ่งยากจ้า ผู้ใดต้มมาม่าเป็น ต้มข้าวปุ้นก็ต้องต้มเป็นจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิตำซั่วเป็น ตำซั่วขนมจีนใส่หมากหุ่งใส่หัวหอยจ้ะ แล้วก็มีผักกาดดองถุงอยู่เนาะจ้ะ น้องสาวเพิ่นเอามาให้ถุงหนึ่ง ก็สิมาซั่วใส่กันกับตำบักหุ่งนี่แหละจ้า พากันแพ็คแล้ว แพ็คตั้งแต่เที่ยงพู้นละหญิง แล้วประมาณอีกทีประมาณ 4-5 ทุ่มจ้ะ ก็เลยพากันหิวตอนดึกๆ เด้บัดนี้ ให้น้องสาวขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปพู้นนะ หน้าเซเว่นพู้นนะจ้ะทุกคน ไปซื้อไก่แดง ซื้อไก่ย่างเนาะค่ะ มากินกับตำบักหุ่ง ซุมสันละยำบักหุ่ง สับบักหุ่งถ่าอยู่ในห้อง อันว่าแต่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มันหาคือเป็นทรงลงเสียงเลง อยากกินส้มกินแซวโลด ก็เลยตำกินจุ่มกินซุ่มกันครกบักใหญ่เลยค่ะ หญิงเปิ้นจัดหนักจัดเต็มให้เนาะหญิง ตำกินจุ่มกินซุ่ม ตำรวมตัวกันกับทีมงานนี่แหละค่ะ แบบจั่วจาดฟาดบึ้มเลย ผู้ใดบ่ได้กินครกนี่พอฮ้องพอไห้เด้อพี่น้องเด้อ ตำมื้อนี้ก็สิเป็นตำซั่วตำป่าบ่หรือตำอีหยังพี่น้องว่าตั้งชื่อให้แหน่ ครกนี่สิตั้งชื่อว่าตำหยัง มื้อวานนี้เนาะจ้ะ ลงคลิปไปถามพี่น้อง FC ว่ารับชมคลิปวิดีโอเฮาจากจังหวัดใด อำเภอใด ประเทศใด คอมเมนต์มาบอกแหน่ ได้อ่านคอมเมนต์พี่น้อง FC หลากหลายจังหวัด โอ้ ดีใจหลายๆ เด้อค่ะ บางทีคิดบ่ถึงพี่น้องจังหวัดนั้น พี่น้องอำเภอนี้ก็บ่คิดบ่ถึงว่าเพิ่นสิเบิ่งเฮา ดีใจหลายๆ จ้ะทุกคนจ้ะ ที่เห็น FC คอมเมนต์มาบอกเนาะค่ะ ว่ารับชมคลิปเฮาจากจังหวัดใดแน่ อำเภอใดแน่ คอมเมนต์มาหลายๆ เด้อพี่น้อง ฉันอยากอ่าน ตัดเข้าสู่ช่วงโฆษณา ผู้ใดสนใจเส้นขนมจีนอบแห้งของกินนัวครัวบ้านๆ ก็ทักข้อความเข้ามา หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยเด้อค่ะ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นนะคะพี่น้อง จากปกติห่อละ 25 บาทนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 4 ห่อแถม 1 ห่อ ซื้อ 8 ห่อแถม 2 ห่อ ซื้อครบ 300 แถมอีก 3 ห่อ แล้วก็จัดส่งฟรี โปรที่คุ้มที่สุดจะเป็นโปร 500 แถมอีก 5 ห่อ ส่งฟรีคือกัน แต่ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทาง ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง แต่สั่งของจากเพจเฮาได้ของแท้แน่นอนจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้ทำงานกับแอดมินแพ็คขนมจีนมืดมื้อมืดเว็นจนมืดจนค่ำ ได้กินข้าวอีกทีก็ 4 ทุ่มพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสนใจสั่งซื้อไปเป็นของฝากของต้อนของขวัญก่อนปีใหม่นี้ก็ทักข้อความเข้ามาได้เลยเด้อค่ะ สั่งซื้อหรือว่าโอนเงินก่อนเที่ยงนะคะ ทางเฮาจะส่งให้ภายในมื้อหั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ แอดมินหลังบ้านกำลังเร่งแพ็คเร่งตอบข้อความอยู่ ผู้ใดสนใจอยากสั่งซื้อไปลวกไปกินไปฝากพี่ฝากน้องไปต้อนหมู่ต้อนพวกก็ทักข้อความเข้ามาได้เลยจ้า เส้นข้าวปุ้นของเฮาเป็นเส้นน้อยๆ เหนียวนุ่มเด้งนะคะ สำหรับคนที่ชอบเส้นขนมจีนเล็กๆ นะคะ คลุกแล้วเข้าเนื้อเข้าหนัง เอาไปตำแล้วบ่อืดแป้งเด้อจ้าทุกคนจ้า ลองทักมาสั่งซื้อลองเบิ่งค่ะ ลางห่ามักคือกันเนาะ ตำบักหุ่งพาถาดนี้ FC มาทายกันเบิ่งว่าซุมสันสิพากันกินหมดบ่เนาะพี่น้อง ถาดใหญ่แบบโพดโพจ้า น้องสาวขับมอเตอร์ไซค์ออกไปตอน 4 ทุ่มที่หญิงไปซื้อไก่ย่างอยู่หน้าเซเว่น สอบถามแม่ค้าตั้งแต่มื้อพาพี่เมษาไปซื้อตอนนั้นแล้วจ้ะ ไป 5 โมงครึ่งจังใดแม่ค้าจังว่าหัวแต่ติดเตา ก็เลยถามลาวว่าเวลาเปิดของแม่ค้าอีหลีนี่เปิดจักโมง ลาวบอกว่าขายจนถึงตี 3 ตี 4 นู่นจ้า อยู่หน้าเซเว่น เริ่มขายก็จะประมาณ 5 โมง 6 โมงพะนะหญิง ไปมื้อหั้นแม่ค้าก็เลยจุดเตาควันกุบถีบอยู่ มื้อนี้ 4 ทุ่มก็เลยคิดได้ว่า ไก่แดงร้านป้านั่นลาวขายหน้าเซเว่น ตอนดึกๆ พากันออกไปซื้อมากินกับตำบักหุ่งไปซั้นดอก ได้ยอดผักบุ้งมา น้องสาวซื้อมาแต่ตลาด ยอดอ่อนๆ งามๆ จ้ะพี่น้อง เมี่ยงกับตำบักหุ่ง บัดทีนี้พี่น้องเอ้ย ตายบัดไป มาแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ อันนี้จะเป็นปูกะตอยดองนะคะ หญิงเปิ้นดองแช่น้ำปลาไว้นะคะ เอามากินเมี่ยงกับตำบักหุ่งกะแซ่บบักคักเลยค่ะทุกคนจ๋า มาจวดๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งตอนดึกตำจั่งใดกะแซ่บแล้วเนาะพี่น้อง เห็นแต่มีหมู่มีพวกกิน กินกันหลายคน หยุมหน้าหยุมหลังพี่น้องเอ้ย ย้านกันกินเป็นตาอยากหัว เว้านัวหัวม่วนกัน กินกันแบบจวดจ๊าดฟาดบึ้มขนาด อยากให้พี่น้องเอฟซีได้มากินนำกันแซ่บๆ เด้เนาะ มื้อนี้ไปแล้วเด้อจ้ะทุกคน มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องน้อยๆ ช่องนี้ของเฮา มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเด้อค่ะ